อันเดียว โอ้ ออกดินให้พร้อมโอ้ยไงง่องครับนี่ ไงง่องแบบนี้บ่ม่วนเลย ไงง่องอีกแบบนึงครับ โอ้ ไงง่องครับ แต่ไงง่องอีกแบบนึงนะม่วนครับ เอา เอ้ย ไม่ออกแห้งร้ายเลยครับนี่ เอาเบิ่งกันนะครับคลิปนี้ โอ้ สกิดขึ้นสกิดขึ้นเลยครับ อุ้ย เฮ็ดหลุมไว้นะครับ จะจกต้อมเป็นแถวเป็นแถวมาให้นี่นะครับที่เหลือเฮาก็ รถไถดันต้อมข้างแล้วก็จูดน้ำแน่ครับ ถมหลุมให้พร้อม บางขั้นเพิ่นมาโจกให้หลุมไว้ถมให้ครับเฮามาดันว้ายลงหลุมแมคโครเกือบขึ้นมาได้พุ่นละครับมันควัดควัดออก รถเผาเดียวซ้ำรถขี่ พอดีนะมึงพี่เอ้ยได้การครับ นั่น เอาไปเบิ่งกันต่อคือเก่าแล้วครับ ซุยออกโอ้ดีใส่กระจกได้อสิ พอกินน้ำเนี่ยนั่นแหละ ได้การครับ เข้าใกล้บ่ได้ครับ แต่มันเวียง อันนี้มันมา ก็พอกินให้พร้อม ผมไม่พร้อมครับนะ มาฟังผิดแล้วครับ เฮ็ดในคากอยู่ครับ จ้วงเงาลงไม้น้ำ น่ะ ผมรู้ไม่พร้อมโอ้ได้การครับ ออกปวดๆเลยครับ ทุยออกทุยออกเลย ขอผิดว่าถือขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป ออกง่ายๆเลยครับ เอามาดูต่อนี่ครับ โอ้ไงง่องไงง่อง โอ้ โอ้มีปัญหาครับ อันเดียว โอ้ บอกกินให้พร้อม ไงง่องครับนี่ ไงง่องแบบนี้บ่ม่วนเลย ไงง่องอีกแบบนึงครับ โอ้ ไงง่องครับ แต่ไงง่องอีกแบบนึงนะม่วนครับ เดี๋ยวหาจังหวะที่คอเราขึ้นไปตายอยู่เทิงหมดครับ เอา โอ้ ยังอยู่นี่สมาหลายต่อแท้ โอ้ เอา โอ้มีปัญหาครับ เบิ่งกันนะครับคลิปนี้ ว้า โอ้ หล่อหรือเปล่าครับ โอ้ห่างไงเติบเอาตัวนี้ โอ้ถมหลุมให้พร้อมครับ สกิดเอาครับนี่ โอ้ขาดพวดพวด โอ้ ดินครับเคาะหินออกเนี่ยลูกพี่ นั่นละ คลิปนี้บริเวณน้ำครับ ยางน้ำ โอ้สุยเอาสุยเอาออกเลยครับนี่ ง่ายๆเลย เจอกันแน่นอนครับคลิปนี้ก็ได้ กับหนางาน จกต่อไม่ซักครับ ที่สุดแถวแล้ว สุดแถวก็สิวนขึ้นทั้งบุญแล้วครับวนอ้อมอ้อมอ้อมไป มองได้ใกล้ด้านนี่ก็สิออกทาง แต่ว่าทั้งผีที่บ่ออกสวนยางคนนะครับใกล้ นี่ เป็นสวนยางก็เจ้า แต่ว่าสิเป็นแถวเป็นแถวจูดน้ำนะครับ บ่ให้กองนะครับมันสีด้านออกยาก อ๋อเป็นไรครับ ที่ได้ละ1,500นี่นะครับ โจกออกโจกโจกทีมโจกทีมมาซื้อครับเป็นแถวไปให้ ทีแล้วเขาก็ต้อมเองครับ แต่ว่าโจกต้อมลงให้เบิดนี่ก็ ออกทั้งขางหรือว่าอะไรก็อีกราคาหนึ่ง พวกกันเองครับ โอ้